กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์นะคะ ช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest ค่ะ เราอยู่กับบรรยากาศของปีที่ 6 ค่ะ ฤดูร้อนรอบแรกค้นหาโรงเรียนสุดท้าย เพื่อเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะคะ1โรงเรียนนั่นก็คือโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์จากจังหวัดนครสวรรค์ด้วยบทเพลงกล่อมค่ะ
อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะก็มาใหม่เช่นเดียวกันนะคะนั่นคือโรงเรียนเทศบาล1บูรพาวิทยากรจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะใหม่กับใหม่เจอกันวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบเลย
ค่ะมาลุ้นกันนะคะสงขลาเนี่ยเข้าไปแล้ว2โรงเรียนมาดูซิว่าโคราชจะเป็นโรงเรียนที่2หรือเปล่า
โอ้
หรือว่าจะเป็นตาคลี
คือตอนนี้หนึ่งโคราชไปนอนรออยู่แล้ว
ใช่รอนอนแล้วค่ะ
อาจจะเป็นอีกหนึ่งโคราชตามไปหรือว่าอาจจะเป็นน้องใหม่นครสวรรค์
ค่ะ
ก็ต้องมาพิสูจน์ด้วยบทเพลงนี้ครับโรงเรียนเทศบาล1บูรพาวิทยากรจากจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง
ค่ะ
ล่องใต้
เป็นการแต่งของครูพยงมุกดาศิลปินแห่งชาติปี 2542 นะครับ
ครับ
โดยแต่งให้กับชัยชนะบุญโชติเป็นผู้ขับร้อง แล้วก็คนเทลาในเพลงนี้ก็คือคุณพิกุล แล้วก็ผู้เรียบเรียงเสียงประสานต้นแบบเลยนะครับคือหมายถึงต้นแบบ ก็คือครูเพิ่มคล้ายบรรเลงเคยได้ยินไหม
เก่ง
เก่งเรื่องการเรียบเรียงเสียงประสานให้กับสุนทราภรณ์
ครับผม
รุ่นโน้นรุ่นผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็มีการบันทึกเสียงครั้งที่สองก็คือพ.ศ. 2532 ในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยครั้งแรกนะครับ อันนี้ประยงเชิญเย็นเรียบเรียงเสียงประสาน
ใครร้อง
ก็ชัยชนะกับพิกุลเหมือนเดิม
อ๋อ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนเทศบาล1บูรพาวิทยากรจากจังหวัดนครราชสีมาด้วยบทเพลงล่องใต้ค่ะ
หาดทรายสีขาว น้ำทะเลแสนสดใส เกาะแก่งงามสุดวิไร โขดเขาแนวไผ่ล้วนมากมี ประเพณีอารยธรรมอันล้ำค่า ช่างสุดแสนประทับจิตติดตึงตรา อยากกลับไปล่องใต้อีกสักครา ฝากเพลงมาให้พี่รมชวนชมกัน
ล
ล่องใต้ไปตามเสียงเพลง กล่อมบรรเลงเป็นเพลงเร้าใจ มนรักจากแคว้นแดนถิ่นแห่งกลิ่นบูงามาลัยเมืองใต้ใครเยือนเหมือนทองวิมา ล่องใต้ได้เป็นขวัญตา ท่องเที่ยวมารื่นรมสำราญงามทั้งโพดเขาแนวไพรจับใจห้วยน้องคลองทานก็แก่งสถานอันวิไล โอ้ชุมพรขอพรที่แสนสุดดีสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีที่สุดสดใส นครศรีธรรมราชอย่าประกาศพระธรรมเกิดไกลกระบี่สุขสดใสฝากหัวใจพี่ไม้ปอง โอ้พังงาคาดอุราพี่งงงันภูเก็ตก่อสวรรค์วิลาวันหนึ่งไม่มีสองระนองน้องจ๋าเหมือนน้ำตาของพี่ตกนองเพราะต้องจากน้องจากระนองมาทั้งน้ำตาโอ้เมืองตรังเหมือนจะยังให้พี่ติดตรึง แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลาสตูลปัตตานียะลาโสพี่ตรึงตรา โอ้บางนารา มีวาสนา คงมาอีกที จากใต้จะไม่ขอเลือน เสน่ห์ติดเตือนชั่วเดือนและปี มนรักปากใต้ใจมันผูกพันเสมอชีวิตตราบชั่วชีพนี้ สามีลือ
เชิญค่ะ
แม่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 
โอ้โหเต้นกันแบบว่าหน้าท้องแบบว่า
ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อนายธนงศักดิ์สิงหรัตน์ครับอายุ 16 ปีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ชื่อเล่นชื่อแอลครับ
ฮะ
แอล
ชื่อแอล
ครับผม
ทำไมเป็นผู้ชายชื่อแอล
แม่ตั้งให้ครับ
ชื่อจริงชื่อยอดรักป่ะ
เปล่าครับชื่อธนงศักดิ์ครับชื่อจริง
แล้วเพราะอะไรถึงแม่ถึงตั้งชื่อว่าแอลอะลูก
แต่ชื่อแอล อ๋อ
แม่บอกว่าตอนเด็กๆร้องเก่งเหมือนพี่แอลยอดรักครับ
ร้องเพลงเก่งนะ
แม้แต่พี่แอลเขาร้องเป็นเพลงนะ
ครับ
อันนี้คือร้องแบบร้องไห้เหรอ
ร้องไห้เก่งครับ
อ๋อแต่ว่ามาเวทีชิงช้าสวรรค์ครั้งแรกอย่างเงี้ยแอลรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ ผมก็ตื่นเต้นมากครับเป็นเพราะว่าเป็นครั้งแรกของวงดนตรีเราครับ
อือหือ
เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่เคยแข่งแมตช์ใหญ่ๆที่ไหนเลยก็เป็นครั้งแรกของผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นแบบนี้แต่ว่าเอ๊ะมาจากโคราชทำไมเราไม่เลือกหยิบเป็นภาษาอีสานหรือเพลงอีสานแต่ทำไมเป็นเพลงแบบว่าล่องใต้
ก็เพราะว่าเพลงล่องใต้เนี่ยครับมันเป็นเพลงที่สนุกอะครับแล้วก็ มันมีเนื้อหาสาระที่ชวนคนให้ไปเที่ยวเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
กำลังใจดีกว่าค่ะ
ครับผม
ครับ สำหรับโรงเรียนเรานะครับก็มาเป็นปีแรกนะครับ ผมเองก็อยากจะขอฝากนะครับโรงเรียนเทศบาล1บุรพาวิทยากรนะครับขอให้ชาวโคราชนะครับเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมกำลังใจให้ครับค่ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ ตื่นเต้นนิดนึง
แล้วขอเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะตาคีนะคะประชาสรรค์จากจังหวัด